สวัสดีครับเพื่อนๆก็กลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ใน map Escape The Butcher Shop Obby ซีรีส์ Obby อีกแล้ววันนี้คุณลุงจะต้องเอาตัวรอดในร้านเนื้อนะButcher Shop นะครับ ก็กดเข้าเกมมา อุ้ยโอ้โห ก็เจอนี่ครับ คุณเจ้าของร้านนะครับกำลังง้างสับเนื้อ แล้วก็ ไปทางไหนเอ่ยโอ้โหเราต้องเอาตัวรอดในร้านขายเนื้อนะโอ้โหนี่มีปลาด้วยนะครับ มีเนื้อหลากหลาย เดี๋ยว อันนี้เนื้อมันเขียวๆ คือมันเน่าแล้วปะเนี่ย โอ้โห เราเข้ามาในช่องแช่เนื้อนะครับ โอ้โห โดด ห้ามโดนเนื้อนะ โดด โอ้โห อึบ จืบ จืบ จืบอ้า <laughs> โอ้โห มันเกี่ยวนิดเดียวเอง ต้องรีบออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ชืบอึบโอเค ผ่านแล้วครับ อุ้ย โอ้โห เดี๋ยวชนตรงนี้ตายอีกนะ เฮ้ย โอ้โห ด่านนี้จะเป็นครับหมุดสีขาวๆ อยู่บนนี้ถ้าตกลงไปนี่ข้างล่างจะเป็นน้ำแข็งนะ แล้วก็หนาวตายอะดิ โอเค เฮ้ย โอ้โห เราต้องเหยียบ ก้อนน้ำแข็งนะครับ เพื่อขึ้นไปข้างบนให้ได้ สูงเหมือนกันนะเนี่ย ถึงหรือยัง โอเคครับ ไปครับ โอ้โห ด่านนี้นี่คือแบบ เราเจอกับน้องไก่ อุ้ยสไลด์สไลด์ <laughs> โอ้โหมันลื่น <laughs> ชนก้อนเนื้อตาย อุ้ยอ๋อกระโดดกระโดดเป็นการเปลี่ยนทิศทางโดดโอเคครับ อุ้ยยากเหมือนกันนะเนี่ยก็คือเป็นห้องแช่เนื้อนะครับโอ้โหแล้วก็มีแบบว่า น้ำแข็งไหลลงมาน้ำแข็งนี้ก็น่าจะเป็นพิษนะอ๋อนี่ไง <laughs> ไปครับโอเค ผ่านโอ้โหอันนี้เป็นห้องอะไรเคย โอ้เป็นห้องที่ทำไส้กรอกห้องทำไส้กรอกเราจะต้องเดินตามไส้กรอกอีสานแบบนี้ <laughs> ไปเรื่อยๆไปครับไปตามทาง easy ครับง่ายๆไม่มีอะไรครับแล้วก็เปิดเข้าไปอีกห้องหนึ่งครับ เฮ้ยโอ้โหห้องนี้เป็นห้องที่ มีอิโต้สับ สับ สับนี่ <laughs> โอ้เอาไปก่อนหนึ่งสับขออีกทีขออีกทีชึบ ชึบโอ้ย โอ้โหอันนี้เป็นห้องเนื้อสไลด์ไปห้อง เนื้อสไลด์โอเค มาครับ ห้องนี้โอ้โหเป็นห้องเก็บของที่มีสารเคมีรั่วไหล เราจะต้องเหยียบ เบคอนไปนะเหยียบเบคอน เหยียบเบคอน อ่ะ โอ้ยผ่านแล้วครับอุ้ยโอ้โหเป็นเลเซอร์เราปิดเครื่องก่อนได้ปะ ไม่ได้ครับไปเลยแล้วกันโดดโดดครับโดด ชุบชุบ ผ่านเลเซอร์ครั้งเดียวเลย โอ้โหด่านนี้ มีเครื่องเป็นแบบว่าใบมีดด้วยนะชึบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหรอดใบมีดมันมาเร็วมากเลยอะ ฟืบ ฟืบไปแล้วครับ โดนหั่นนะดิอุ้ยยังเล็งเล็ง ไปแล้วครับไปแล้วครับโดนหั่นไปรอบเดียวพอด่านนี้ต้องกระโดดบนถังนะ ซึ่งข้างล่างก็มีสารเคมีรั่วไหลอีกแล้วอุ้ยโดดไม่ผ่านโอ้โหเกือบไม่ผ่านนะเราอ่ะ อุ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะ เราจะต้องโดดข้ามรั้วที่มีเลเซอร์แล้วก็มี คุณวัวนี่ไง <laughs> เฮ้ยตายหมดเลย3คนอ่ะ อุ้ยยากอ่ะเนี่ยนี่ต้องเหยียบคุณวัวแล้วก็โดดข้ามปะ เหยียบวัว <laughs> โดดไม่ถึงไม่ต้องเหยียบเพราะวัวอึ๊บโอ้โหเราต้องไปใกล้ชิดกว่านี้ โดดครับ โดดครับโอ้โหคีย์บอร์ดแทบแตกโอ้โหด่านนี้จะเป็นแบบว่าทางแคบๆนะโอ้โห มีการวางแบบว่าเลเซอร์ไว้ด้วยนะ เอา เล็งตั้งนานในที่สุดเราก็ผ่านแล้วอ๋อ เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราเดินเข้าปากตัวอะไรไปเอาสไลเดอร์อุ้ยอุ้ยเอ้ยเบรก โอ้โห เราจะต้องโอ้โหเหยียบแอปเปิลเหยียบแอปเปิลเหยียบแครอทกระโดดขึ้นถังเหยียบแอปเปิลกระโดด โดด อุ้ยโอ้โหจะต้องกระโดดเหยียบกระดูก กระดูก เหยียบกระดูกต้องโดดด้านข้าง ดูก ดูก โดดครับโอเคเหยียบกระดูก เฮ้ย อันนั้นแน่ อันไหนดีนะอันกลางแรปอันกลางไม่ใช่อันไหนซ้ายหรือขวาขวาดิ ขวาขวาอีกทีเรียบร้อยครับนี่คือเราต้องเดาใช่ไหมแบบว่าเราต้องลงทุกครั้งอะขวา แล้วก็ขวาไม่ใช่อะ ว่านกลาง โอเคขวาแล้วก็ซ้ายสุด <laughs> จะเดาไม่ถูกเลยเหรอ ขวาแล้วก็ซ้ายสุดอะ เดิบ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 โอ้โหแล้วเหลืออีก2อันอะผมว่านกลางอะ เรียบร้อยไม่ใช่เดาอะไรไม่เคยถูกอยู่แล้วครับคุณลุงอันกลางไม่ใช่อะเอาผมเดินซ้ายต่อเลยอะโอเคซ้ายเสร็จ อะผมเดินซ้ายต่อไม่ใช่อีก <laughs> ขวากลางซ้ายซ้ายอะอะไรก็ไม่รู้อะซ้าย2ทีซ้ายซ้าย กลางไม่ใช่ อะขวาอะ เอ้ยขวาดี ไปครับโอ้โหเอ้ย กระดูกหลอกอีกแล้วเหรอ อ๋อต้องกระโดดที่เป็นกระดูกที่เป็นแบบว่าด้านข้างนะเอ้ย <laughs> กระโดดเลย อึ๊บ ผ่านแล้วครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้คือเราห้ามโดนไม้ไอ้ ชึบฮึบอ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 ึบโอเค ผ่านแล้วเอ้ยนี่มันตูดวัว เอาดีๆ ชืบเอ้ยโอ้โหเกือบไม่ข้ามเกือบไม่ผ่าน เกือบไม่ผ่านนะครับขึ้น checkpoint ครับปีนบันได โอ้โห เราจะรอดไหมเนี่ยมันไกลเหลือเกินหูเราต้อง เหยียบบนหลอดไฟหรอ อึ๊บ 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 เอ้ยผ่านแล้วโอ้โห อึ๊บ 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 ยึบจึ๊บจึ๊บ จึ๊บเอ้ยเอ้ยอ่าโอ้ยไหลอุ้ยหูยอ๋อมันไม่ตายมันแค่ไหลลงมาเฉยลองทำการ ว้า อึ๊บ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 อ้าวเอ้ยเดี๋ยวนะ เอ้า วัดก็เดินมาได้เลยนี่ทางแคบๆอีกแล้วไม่ชอบด่านแบบนี้เลยอ่ะ ชอบตกอ่ะ งำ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  จึบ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 บุนตัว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 จึบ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  จึบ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 โอเคครับ อันนี้คือ หลอกอะไรเราอีกปะเนี่ยเอ้าไม่มีอะไรเลยเหรอผมกลัวอ่ะมีก้อนหินไหลลงมาปะเนี่ยเฮ้ย ทางออกหรือเปล่า ไม่ใช่ <laughs> เว้ยเราเดินมาไกลมากเลยอ่ะแล้วเราก็ต้องเหยียบอุดอุด อุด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 อ่ะเฮ้ย โอ้โหเฮ้ยให้มาเกิดตรงนี้เลยเหรอเฮ้ยมันไกลไปไหมอ่ะเฮ้ยทำไม checkpoint มาอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ เอ้ยผมผ่านหมูมาแล้วแต่ว่าสังเกตว่าเหมือนแบบว่า stage ของผมมันไม่ทำการ skip อะดิ คือแบบว่าเวลาผมเข้า checkpoint แล้วอะเหมือนแบบว่าเกมจะ bug หรือว่าตัวผมหลุดไปแล้วแต่ว่าผมออกมาพื้นที่ของนอกเนี่ยนอกโรงงานได้แล้วอะครับ มันเหมือนว่าผมจะผ่านแล้วปะนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่า ตัว Roblox ผมมันหลุดหรือเปล่านะครับแต่ว่า เอาเป็นว่าเหมือนเราจะเคลียร์แล้วนะนี่ผมมาอันสุดท้ายแล้วเนี่ยนี่ครับผมมาอันสุดท้ายแล้วอันนี้ เราก็ทำการเก็บไอ้หมุนๆนี้ไป อ้าว ขึ้นว่า escape ได้แล้วนี่ครับเรียบร้อยเราผ่านแล้วมันไม่มีอะไรให้ไปแล้ว แต่ว่าเหมือน Roblox ผมจะหลุดหรือว่ามันบั๊กเนี่ยโอเคก็ถือว่าผ่านละกันนะ